Nestle เอ็กสตรีม นามะ ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ โอ้ยเย็น เย็น เย็น จิตสมอง สวัสดีครับ แบงค์นะครับ ก็มาอีกแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ คนที่ติดตามผมแล้วก็ดูผมจนจบนะครับ คลิปที่แล้วก็จะรู้ว่าผมไปกินไอติม Nestle นะครับ ก็คือตอนนั้นผมหาไม่เจอนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมหาเจอแล้วครับ นี่ดูหน้าตามันนะครับ เห็นไหม Nestle เอ็กสตรีม นามะ ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ผมซื้อมาสองแท่งยี่สิบห้าบาทนะครับเซเว่นมีขายแล้วครับ ก็ไม่ได้โฆษณาหรอก แต่ก็คือผมอยากกินมาก เจอหน้าเฟซเยอะมากๆ ก็เลยต้องกินให้ได้ครับ อันนี้ก็ไปกินเลยดีกว่านะครับ จะอร่อยไหม ไม่รู้ กินดู กินแบบ ASMR ดีกว่าไหม เราจะกินแบบ ASMR นะครับ กินช็อกโกแลต กินช็อกโกแลตมาเต็มเลยครับ แทนแทนว้าว นี่นะครับ นามะ ดาร์กช็อกโกแลต จะกินแล้วนะครับ อืม อืม เย็น เย็นขึ้นสมอง อืม หวานครับ หวานมาก หวานมากๆเลยนะครับ โอ้ยเย็น เย็น เย็น จิตสมอง หวานมาก คำเตือนมันหวานมากๆเลยครับ เสียวฟันเสียวฟัน ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมาสรุปรสชาติมันดีกว่าก็คือ หวานมากเลยครับ ระดับความหวานมันน่าจะเก้าเต็มสิบอะ <laughs> โคตรหวานเลย แล้วก็ ผมกินนะมันเย็นจี๊ดมากขึ้นสมอง <laughs> ก็อร่อยมากเลยนะครับ ไปหาซื้อกันได้นะครับ ยี่สิบห้าบาทเฮ้ย ไม่ได้โฆษณานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆไปกินดูนะครับ มีทุกเซเว่นแล้วแหละ ไปกินได้นะครับ พอ แท่งเดียวพอ โคตรหวานเลย กินน้ำผลไม้ก่อน หรือว่ากินอีกอันดี กินอีกอันเลยเลยดีกว่าเนาะ ไปลองอีกอันหนึ่งเลยดีกว่าครับ แท่งที่สองมาแล้วครับ นี่เลยนะ จี๊ดขึ้นสมองอีกแล้ว มันเย็นมาก กัดได้ดีอันนี้นะ เสียวฟัน อืม โอเคครับ ผมก็กินไปครบสองแท่งแล้วนะครับ ความหวานนี่ <laughs> หวานจริงครับ อร่อย ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ผมก็จะขยันทำคลิปออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆก็ ติชมผมได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ก็คืออยากให้ผมทำอะไรหรือทำคลิปแนวไหนอะไรยังไงก็ขอมาได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย